อ๋อคุณไข่ยังอยู่ทะเลอยู่โอเค
อ๋อ
<laughs>
เอา
ปีนขึ้นขึ้นมา ปีนขึ้นขึ้นมาเปิดเกม
มาเดี๋ยวนี้
คุณต้องมาเปิดเกมเดี๋ยวนี้
บ้าแล้วดิ
เฮ้ยเรามีปืนอยู่ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย
อืม
มีปืน ตอนนี้เราอยู่ด่านห้า
นี่ โอ้โห ด่านห้าโอ้โห
ใช่ด่านห้า
แล้วฝีมือแบบผมนี่ไหวปะเนี่ยตายละ
เฮ้ยไหวชิว
ไหว เออไหวอยู่แล้ว
ระดับนี้ดี
จริง
เรามีคุณวูแบกใช่ไหม
คุณเดลี่พาผ่านอยู่แล้วแหละ
ใช่ อุ๊ย
เออ
อ๋อ
บอกเลยรอบนี้
นี่ไงเรามีตัวตึงอยู่นี่ไง
เออรอบนี้แน่นอนแน่นอน
เออ
นอนนอนแน่หรือแน่นอนนะครับ
นอน
น่าจะนอนแน่ๆดูทรงเลย
นอนแน่ ขอให้วางใจ เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคพูดได้พูดได้
รอดรอดกันอยู่ไหมครับ
รอดรอดรอดค่ะรอดรอดรอด
เอ้า
มามามา
โอ้โห สองพันแปด
ทำไมโดนน่ะ
เอา
ทำไมโดนน่ะ
มีตรงปืนละคนหนึ่ง
เออใช่เดลิมีมีปืนนี่หว่า
เข้าไปนะครับ เฮ้ย
เออมีอยู่สอง
คุณ
มีอยู่สองนัดเนี่ย
คุณกักของ
เออลืม
ไปด้านซ้ายได้ ได้ที่ไหน
เดี๋ยว
ทำไมมันเหมาะอ๋อ
<laughs>
อ๋อแล้วนี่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 
เราสายไหน หมื่นสี่ ตอนนี้เราหกพัน
หกพัน
แย่มาก <laughs> คุณวูฟไม่ต้องแบกแล้ว เอ้ยแจกันราชวงศ์หมิง
สามพัน ความหวังใกล้มาแล้ว อุ้ย
เท่าไหร่ละคะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยครับ
เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนี่เดลิเจอ
เฮ้ย
ซี พี ยู สองพันบาทแกน่ารักนะแต่
ขังมันขังขังไว้ในรถได้ปะ
อ้าวทำไมไม่กดต้องกด E เออ
ขังขังไว้ในรถได้ปะ
อ๋อ
มันเปิดได้ปะเนี่ย
มันจะสลบ มันจะสลบ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย สวยสังหารเอ้ยโอ้โห
ยี่
สุดยอดครับสุดยอดเลย สุดแบก สวยคุณวุฒิมาได้แล้ว
หมื่นห้าปะ
หมื่นห้าครับไป
ช่างที่แรก
กลับกันเราต้องชั่งตรงไหนอะ
เลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวา
ถอย ขวา ไป
ชิดชิดชิด
ขวา เบาขนาดนี้ยังได้กินอยู่
เอา
เออกลัวคุณวูบรอนาน
หันตาไปทางอื่นแป๊บเดียวเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครใครตี
เออ
ใครตีเดลิ
เอ้ยก็โหดเกิน
<laughs> เฮ้ยหาหาอะไรดีหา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 อะไรดีเมื่อกี้ปืนไปไหนอะ
เฮ้ยอะไรกันเฮ้ย
อีเนี่ย ว้า
ผมลัง
เฮ้ย
<laughs> คุณบูคนสุดยอดจริง
ชัยชนะมันหอมหวานจริงเลยนะ
โอ้โห
<laughs>
เดี๋ยวเขาพูดดิ โอ้โห
เมื่อกี้วอร์มเมื่อกี้วอร์ม
โหมันมันมันได้ยินเสียงแบบอันนี้มากแสดงว่าเราอยู่ใกล้แล้ว ไป let's go
<laughs> ทำไมตาเบี้ยวขนาดนั้นนะ
เฮ้ยไวนะรอบเนี้ย
ก็มันมีรอบเดียวเลยพี่
<laughs>
นานขนาดไหน เอานานขนาดไหนดี
หนีไปไหนอะ
ลิงลิงเจอลิงเจอลิงค่ะมาหยิบลิง
แต่เขาเดินเงียบๆไปเลยด้วยนะเดินแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเหมือนเมื่อกี้แค่ฝันไปอ่ะแล้วก็วิ่งไปเอา
<laughs>
หายเปล่า
ทำไมเราต้องเจอ Reaper
ถ้าเราเจอรีเจนซี่เราจะเมาก่อนนะ
มันมันเดินมาเดินข้างหลังข้างหลังคุณวูฟข้างหลัง คือเราสมถะใช่ไหมคะรอบนี้เราสมถะเนอะเพราะว่าเรามีกันแค่สามคน
แต่มาถ่ายซื้อ
อืมสมถะสมถะ แบบเอารอดไว้ก่อนเอารอดไว้ก่อนเงินเงินน้อยไม่เป็นไร
พอเอาเงินให้พอก็ยากเลย
<laughs> จริง เฮ้ยข้างบนมีระเบิดสองบาท
แล้วเขาใช้เลยซะด้วย
เออ เขาใช้เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
นี่ซื้อนี่แทน อ่ะทุกคนไปไหนหมดอ่ะ
แล้วเขาให้อันใหญ่ผมซะด้วยไงแล้วผมใช้เป็นไปแล้ว ชอบ
ผมเชื่อใจในตัวคุณวูฟนะ
จริง
อย่าเลยอย่าเชื่อฉัน
เออ
อืมอืมอืมโอ๊ย
คุณวูฟ
ไม่มี
พังพัง
คุณวูฟ
ไม่มี ครับ
ทำไมทำของตกแบบนี้ครับ
อ้าว อ๋อ
อ๋อผมยืน
ทำไมไม่ดูคุณเดลี่เป็นตัวอย่าง
<laughs> จริงจริง
โอ้
จริงจริงจริง
นี่
ว้าเลย
เห็นไหม คนวูฟทำของตก คนวูฟเด็กไม่ดี ทำไมทำของตกแบบนี้ครับ
ผมขอโทษ
รถมันคันเล็กไปเหรอ
ผมผิดไปแล้ว
เนี่ย เห็นไหม ตกอีกแล้ว
<laughs>
คุณวูฟ จะโดนไม้เรียวนะครับ
ผมผิดเอง
มีเสียงดนตรีไม่น่าไว้วางใจ นั่งกันทำไมอ่ะ
ไม่รู้
นั่งกันทำไมอ่ะ
ผมเห็นรถชนล้มไม่เฉยหรืออะไร
<laughs>
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
พาพากันหลอน
คือผีรู้ใช่ไหมว่าเรามากันแค่สามคนก็เลยแบบยังไม่ออก
เขาเจอขาโหดไงเขากลัว
เออจริง
เขากลัวของจะหล่นใส่หัวไงเลยยังไม่ทุบ
คุณมุก คุณมุกโดดเหยียบถุงเงินได้ไหมครับ
นะ ฮะ อ๋อโอเคครับผมพอดีผมอยากฝึกทักษะ
คนคุณมุกจะโดดเหยียบถุงเงินไม่ได้นะครับ
ผมอยากฝึกทักษะที่ผมเล่า
สี่ร้อยบาทนี่ ค่าแรงขั้นต่ำเลยนะครับ
ว้าว
ว้าวเท่าไหร่อ่ะ ว้าว
ขากลับนี่แหละน่ากลัว
ไป
ขอ
สองตัวเลย
ขอโทษสังคม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวแดงตัวแดงตัวแดง
โดดแล้วโดดแล้ว เขามาพร้อมลูกเขาด้วยเขามาพร้อมลูกเขา
แฟนคลับเยอะเหมือนกันนะเราอะ
แฟนคลับเยอะเลยอ่ะ
<laughs> ซาแซงซาแซง แล้วมีใครเลือดน้อยไหมคะ
ไม่มีครับ
หนูเลือดร้อยอะ
สุดยอด
น้อยอยู่นะ อยากได้สักห้าร้อย คุณคุณอยู่เลือดเท่าไหร่อ่ะ
จริง
เรียบร้อยครับ
จริงเปล่า
คุณเดเลีย
จริง
เดลี่เลือดร้อน
เฮ้ย
ผีแบบเนี้ย
<laughs> จะร้อนอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยมิวเซียม
Music of Human Art เฮ้ยมันมีรูปอาร์ตแล้วว่ะเอาอย่างเรื่องตอนแรกไม่มีเลยนะ
ใช่
ไป ดีกว่า ต้องให้คุณเนลลี่ได้สอน
แน่นอนอยู่แล้วอย่าต้องให้ถึงมือผม
เอ้ยเขาไปเก่งซะละ
<laughs> ไปเวขี้อวดอะ
ของอย่างนี้
ด่านนี้มันมีผีใหม่ไหมอ่ะ
เอ้ย
ผังมด
เมื่อกี้มีของ
อ้า
มด
แต่โดดขึ้นมาแล้วของมันไม่มีอ่ะ
มีของ
นี่ไงนี่ไง
มีของอยู่สองชิ้นข้างบนหายหายวับไปกับตาเลย
เออเฮ้ยมันบั๊กปะ โดดขึ้นมาแล้วมันก็หาย
เฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ บักตัวแดงเปล่า
คุณวูฟเอากาแฟไหมคะสักแก้ว อ่ะ
อะไรนะคะ เฉียแล้วน่ะงูอย่างใหญ่เลย
เฮ้ยผีผี
กาแฟสักแก้ว
ผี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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเชี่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 ยโอ้ผีผี เออเอาเข้าไป กูเจอทุกอย่างกูเจอทุกอย่าง กูเจอทุก อย่าง ไหน
ต้องกุนเดลี่แบกแล้วแหละเดี๋ยววันเนี้ย
เอออย่าต้องให้ถึงมือผม
เออ
เพราะผมจะทำพัง
เด็กน่ารัก
เด็กเปรต เออ ผมมันเลือดร้อน
มา
อุ๊ยมีแก้วกาแฟอันใหญ่อีกแล้ว
เราต้องหาแล้วขนไปก่อนครับใช่ไหม ทางไหนเอ่ยตามมาทางนู้นเนาะ
โอเค
อยู่ข้างหน้าไม่รู้เร็วไปแล้วเนี่ย
โอ้ยเด็ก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 อ้าว ผี
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> จะถึงอยู่แล้ว
ตึงเลยตึงเลย
เออ
ฝากกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครอยากดูเต็มๆ ตามไปดู live ได้เลยนะ